รถวิ่งยางมะตอยกับรถวิ่งไก่ครับ
90 กาญจนบุรีครับ
ระหว่างเสี่ยตี๋พรสุภา และบังเดะ
ยินดีกับพี่หนุ่ย
ผมว่าเหนือความคาดหมายนะเพราะว่าเอาตรงนะ
กราบขอบพระคุณผู้บริหารจากทางเฮียงจรจนนะครับบางครับเอารถออกได้เลยครับ
คือในความคิดผมนะคิดว่า
ใหญ่ๆเบียดพี่ดำเลยพี่ดำกลัวเมียลง
มาครับมาดูคู่เชงของงานนี้กันครับ
ขอข้าง
แข่งเพื่อมิตรภาพ
ขอบคุณมากมายครับ
ระหว่างเสี่ยตี๋พรสุภา และบังเดะ
ยินดีกับพี่หนุ่ยด้วยครับ
รถวิ่งยางมะตอยกับรถวิ่งไก่ครับ
90 กาญจนบุรีครับขยับรถนิดนึง เป็นทุกคันทุกป้ายเลย
นี่ครับ
ที่ตำรวจตั้งด่านไม่กล้าเถียงทีเมียนั่งอยู่บ่อซ้ายไม่กล้าเถียง
ระหว่างบังเดะกับเสี่ยตี๋
กราบขอบพระคุณมากครับยินดีด้วยครับผมกับพี่หนุ่ยเนี่ยเป็นพี่น้องของชนกัน
S700 E3 กับ 6UZ ครับ
พี่หนุ่ยแหละแบบพี่หนุ่ยสีเลยนะพี่หนุ่ยเนี่ยบ้านอยู่ติดกันเลย
อีกฝ่ายหนึ่งก็สุดสายทางอีสุอีกฝ่ายหนึ่งก็สุดสายทาง Hino 700นะ
เรื่องเอถอยเรียบร้อยนะครับ ชัยพรสุภาไปตู้
ถือว่าสุดกันทั้งคู่ครับ สุดในแบบคนละสาย
ได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทนะครับอันดับสอง
อ้าวฝั่งบังเดะ
เขียนไว้ให้แล้วนะ
จ่าโยขับครับ
กติกาเดิมครับทีฟาวครับฟาวได้หนึ่งครั้งนะครับเอา2
จ่าโยตู้ซิ่ง จูนิ่งๆดันแรงๆจำได้ไหมล่ะชื่อเฟซ
ใน 3นะครับเอา2 ใน 3นะครับผม เอาครับท่านผู้ชมครับคู่นี้พี่แก่ครับเชิญเลยครับ
อุ้ยเผาเดียวด้วยครับ
อะไรนะ
ฝั่งบังเดะ
งานพี่แก่ครับเชิญเลยครับคุณพูดไปเลย
อุ้ยมีหอบเว้ย
ขอบคุณพี่ดำด้วยครับมาดูครับแข่งเอระหว่างไม่ใช่รถขนไฟครับรถขนไก่นะ
ยังไม่ได้วิ่งเลยหอบชิบแล้ว
ที่หนึ่งนะครับ 10,000 บาทที่สองเป็นโทโบหนึ่งลูกนะฮะ โอ้ตายแล้วมันลุกขึ้นที่แล้วโอ้ตายแล้วกู เด็กหัวกูตกเลยบอก ไอ้หน้าความเห็นไม่ตรงกันหรอกมึงชอบคันนี้มันชอบ
โอ้คู่นี้สุดแน่นอน
พูดยังไงนะพี่แกพูดเพลงนะ
เอาละ เด็ดแน่นอนครับ
ที่ ครับ
เอาพร้อมมาคู่ โอ้ย เอาเฮ้ย เหมือนจะเบียดกันแล้วเนี่ยเฮ้ย เหมือนจะเบียดกันแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สูสีว่ะสูสีว่ะ สูสีว่ะ
ไปเรียบร้อย
เฮ้ยโอ้โหนิดเดียวเอง หูยเอาเรื่อง
เดียวครับ
โหไม่ธรรมดานะ
.353 ข้างในเทเน
ไม่ธรรมดานะ
บอกแล้วนะครับไก่ใส่มาด้วยเวลาไก่มันจะได้ช่วยปีกไง
ขนาด ฝั่งบังเดะนี่แบบโอ้โห body มาอย่างใหญ่อ่ะเฮ้ยน่ากลัวเนี่ยบังเดะเนี่ย
ไก่แม่งไม่ช่วยกระพือปีกเลย
เอาเรื่องนะ
พี่แกครับครับผมว่าทางท้ายอัศจรรย์ต้องเล่นกันหนักมาก
ถือว่าไม่ธรรมดานะ โหดูดิเนี่ย
ต่อจากรุ่นนี้นะครับราม 19นะครับราม 19 นะครับ
ต่างกันเดียวเอง โอ้ยสุดว่ะทุกคนนิดเดียวจริงแข่งครับ
ระหว่าง คนอื่นก็ตีบานๆในที่นี่ตีเอียง
คันพรสุภานี่
โอ้โห
สองเพานะแหนบสองเพา
อาร์ตครับอาร์ตครับ
เกียร์ก็น่าจะเป็นเกียร์ ZF ครับ
มึงเรียกเจ้าหน้าที่มาเคลียร์ใบไม้บังด้วยครับ
ฝั่งบังเดนี่เป็นเพาเดียวถุงลม
โอ้โห เดี๋ยวจะมีน้องพิตตี้นะครับ
เกียร์ก็น่าจะเป็น7 เกียร์
มอบหอยนะครับให้กับอันดับที่2มอบเงินให้กับอันดับ
โอ้ยสุดยอดเลยครับ นี่ครับถุงลมนะครับ
เฮ้ยท่านผู้ชม
ซุ้มบ้านบัง
แต่อย่าลืมนะรถไก่เผาเดียวนะแล้วเป็นเฟืองเร็วนะ
สุดยอด
อ้าวมันน่าเชื่อเลยเอาเว้ย
เป่าแท็กก่อนครับ ฝั่งนี้มีใบไม้
มาดูนะครับลำนี้นะครับฮีโน่700ครับพรสุภานะครับชนะไปหนึ่งนะครับจากตีตู้ได้หรือเปล่า
23C กับ 6 UZ เฮ้ยเบิร์นเบิร์นเบิร์น บังเดะนั่งคู่กับจาโย ฝั่งนี้เผาเดียวต้องเบิร์นเปิดหน้ายางหน่อยครับ อุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง ถือว่าจัดจ้านครับผมคู่นี้ครับ
แพ้ชนะไม่เกี่ยวครับ
เห็นเป็นเผาเดียวช่วงยาวนี่ก็ประมาทไม่ได้นะคันนี้
รถยางมะตอยกับรถส่งไก่ครับมาดูฮะ
วิ่งเบียดกับ
ท่านอย่าเข้าใจว่าคันเลนคันสีชมพูรถส่งหมูไม่ได้นะครับบังนะครับอันนั้นบังนะครับอิสลามนะครับเป็นไก่นะครับบาปตายเลยใครไม่บอกรถส่งหมู
ช่วงสั้นเหมือนกันนะ วิ่งเบียดกับช่วงสั้นตั้มเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย บังเดะ บังเดะนำว่ะ โอ้ยบังเดะเฮ้ย โหดว่ะ เฮ้ยอีสามแม่งโหดนะ แล้วบังเดะโหดจริงว่ะ
เอา
เฮ้ยโอ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ย
ราชา
เอาเรื่องว่ะเฮ้ย ประมาทไม่ได้ว่ะ เผาเดียววะเนี่ย
โอ้โห
รถเผาเดียว เออว่ะสุดยอดทุกคน
อาจารย์ว่าไงอาจารย์เผาเดียวหรือสองเผาอาจารย์ว่าไง
สุดว่ะ โอ้โห
ธรรมดา กูรู้จักคนเลยทีนี้ ท่านผู้ชมครับโอ้โหท่านผู้ชมครับอีซูซุหรือฮีโน่ขอเสียงและฮีโน่เลยครับเสียงปรบมือเลยแล้ว เลือกฝั่งเอาเลยครับ
เอาแล้วไงครับพอมีลำที่3นี่
ทั้งคู่
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
สองบ้านนี้เขาเป็นพวกกันนะ เนี่ยอันนี้คือเขาแข่งมิตรภาพนะครับแข่งขำๆนี่ครับ
ฮีโน่มาขอเสียงฮีโน่เลยนะฮีโน่
นี่คือรุ่นใหญ่เขาเล่นกันก็เล่นอย่างนี้นะ สุดยอดครับ
โอ้ยสัตว์ฮีโน่ดังเลยเฮีย
กองเชียร์ลั่นทุ่งเลยฮะ
โอ้ย
ด้านหลังหลบด้วยนะครับหลบให้รถด้วยนะฮะ
โหดว่ะ รถไก่ยังโหด
เอาละพี่
อีกรันหนึ่งครับ
เอาเลยเว้ยดูมืออาร์ตนะครับดูมืออาร์ต
รันนี้ตัดสินแล้วครับ
เดี๋ยว
เมื่อกี้บางเดะนำนะ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเพิ่งครับฟังก่อนนะครับ ผมยกมือผมแล้วครับพี่แชร์ครับ
นี่ครับ มาดูรุ่นใหญ่เขาเล่นกันครับ
พี่นี้รวมกันนะครับไม่ใช่ปิดเลยผมยกเลยนะครับพี่เร่งเครื่องเลยนะ
อุ้ยพรสุภาออกนำนะหัวนำอยู่ เฮ้ย บังเดะท้ายพายุ โอ้ย บังเดะท้ายพายุ สุดยอด
โอเคครับไปอยู่ที่
โอ้แต่ว่าสองคันนี้เวลาเบียดกันนะเวลาไม่
โอ้โห
ห่างกันมากนะ
เอาแล้วไง
เบียดกันเลยอะ สุดยอดสองค่ายนี้ครับ
ไปน้องพิตตี้นะครับไปโพเดียมนะครับไปน้องพิตตี้นะครับ
พวกกันทั้งนั้น เล่นในสังคมครับ
โอ้โห ด้านหน้าเลยบอกใส่ทางท้ายใส่เล่นเงินเยอะเลยครับระหว่าง
รุ่นนี้ไม่มีถ้วยนะครับ
มีเงินรางวัลจาก เฮียงเจริญยนต์ พี่ชอบรถไก่ว่ะจอบปืนรถไก่ใหญ่เลย
สุดยอด
แล้วต้องบอกก่อนนะรถคันนี้ซื้อจากเฮียงเจริญยนต์นะ
จ่าโยมือขับครับ
ครับผม
นี่คือรถจากเฮียงเจริญยนต์
ครับ
ลูกพี่ผมเลยแจก อ่ะบางเ
เอาน้องทวนไหวครับไปไกลๆเลยครับ
ผู้ที่ชนะ
ด้แล้วก็
เสียแลนเฮียงเจริญยนต์มีให้ 8,000 บาทครับ
เจ้าของ พรสุภาป่ะ รถ
แล้วก็เขามีของคู่นี้ประมาณ 10,000 บาท
พรสุภาครับส่งตัวแทนหน้า
เดิมพันกันขำๆครับ
พี่ดู
เอา
ล้อมันเบียดคัสซีแล้วลูกบังครับเชิญครับบังครับบังเด้ครับเสียงปรบมือเลยครับบังเด้ครับผมสุดยอดเลยครับสลามมาเลยกุมครับบัง่
สังคมหน่อย นี่ครับบังเด้ครับ ยอด นี
ครับ โอ้ดูฟังเสียง FC Hino ขอเสียง FC Hino เลย โอ้โหบังเลย แม่
สุดยอด
มาแข่งไฟเดียวอย่างกับสส
นี่ครับ
บังได้เงินรางวัลจากทางเฮียงเจริญยนต์มอบพิเศษให้ 5,000 บาทนะครับเสียงปรบมือให้เฮียงเจริญยนต์ด้วยครับแล้วก็ขอเรียนเชิญตัวแทนจากเฮียงเจริญยนต์นะครับพี่ดำดีๆอะไรเกียร์ครับพี่ดำอยู่ไหนครับพี่ดำ พี่ม่อนมาพี่ม่อน อภิรักษ์เชิญครับ พี่แลนเชิญครับ จาก พี่ดำนี่นะไอ้ดำมี
สุดยอดครับ พวกกันทั้งนั้น
5,000ครับให้กับบังเด้ครับเสียงปรบมือด้วยครับผมเสียงปรบมือฮีโน่เลยเลย อันนี้เงินอัดฉีดวงนอกนะครับไม่เกี่ยวกับเชงนะครับ ที่สองครับ พี่ม่อนในงานพรสุภาครับเพื่อนเหมือนกันครับรับไป 3,000 บาทพร้อมเทอร์โบหนึ่งลูกครับเสียงปรบมือเลยเร็ว
โอ้โหแน่นอนจริงเลย
ผมว่าเหนือความคาดหมายนะเพราะว่าเอาตรงนะ
กราบขอบพระคุณผู้บริหารจากทางเฮียงจรจนนะครับบังครับเอารถออกได้เลยครับครับผม
คือในความคิดผมนะคิดว่า E3C อะรอบอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะสู้
แหมขอเอาโชว์หน่อยก็ได้
6U ไม่ได้ใช่ปะ
ทดสอบ
E3 เป็นเครื่องใหญ่ครับ
รถอะไรแน่วะ
รอบอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบไม่ปี๊ดแบบเหมือน 6U นะ
ได้เทอร์โบ โอเคครับ
เออเนี่ยครับ สุดยอด
โอเค ลีและเปิดครับมาครับ3 คันครับจากอันดับเลยครับผม
วันนี้นะสุดยอดมากครับ รุ่นใหญ่เขาเล่นกัน แน่นอนจริง
นี่